สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กมาไกลถึงจังหวัดนครปฐมนะคะนี่ ร้านสมนึกไก่ย่างค่ะ พอดีมาเข้าพิธีมิสซาเนาะที่สมุทรสงครามก็เลยค่ะ กลับก็เลยแวะนครปฐมนะคะ บรรยากาศภายในร้านสมนึกไก่ย่างนะคะ อยู่จังหวัดนครปฐมค่ะ อุ้ยทางนู้นแสงมันจ้าไปเนาะ อืม ส้มตำไก่ย่าง ไก่ย่างค่ะ สมนึกไก่ย่าง
เดี๋ยวยุ้ยมันเป็นลม เฮ้ยยังไม่ได้ลงเลย เยอะแยะไปหมดเลยลงไม่
ไก่ย่างมาก่อนเลยนะคะ
ยังไม่ลง นอนด้วย
มีน้ำเสาวรส
มันมันจะเห็นแล้วนั่งในวัด
น้ำแตงโมปั่น
นั่งในวัดก็เห็นแกงงงง
นี่สั่งมาสองชุด
จริงป่ะ
อันนี้คือคอหมูย่างนะคะ อันนี้ยำ
ยำอะไรวะยุ้ย
อ๋อ ยำไอยำก๋วยเตี๋ยวลุยสวน คอหมูย่าง ตำไทยค่ะ ตำไทยค่ะ
น่ารักน่ารัก
วืบอันนี้คือ
กินกันแบบล้างผลาญค่ะ
ลาบหมูนะคะ ลาบหมูค่ะ สั่งมาคืออย่างละสองชุดนี่
กินข้าวน้อยๆกับเยอะๆ ยาวหน่อย
ตำถาดค่ะ ตำถาด อันนี้คือร้านสมสมนึกไก่ย่างเนาะ จากจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้กิ๊กมาไกลนิดนึงค่ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูนะคะ อันนี้นะคะโอ้ยแซ่บแซ่บ
ใบเตยวุ้นหรือเปล่าคะ
นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของร้านส้ม เอ่อ ไม่ใช่สมนึก สมนึกไก่ย่างก็จะมีน้ำพวกนี้ด้วยนะคะ นี่ที่เมื่อกี้กิ๊กสั่งเสาวรสปั่นเนาะ